วันนี้ เป็นวันที่สามมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นวันต้นปีนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหา มาคารวะสวัสดีเนื่องในวันปีใหม่สากลนะ ปีใหม่สากลก็เลยถือโอกาสนะครับถือโอกาสแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เข้ามาก็คือว่า มีอุ้ยคนหนึ่งนะ ซึ่ง อายุมากแล้ว ก็พูดง่ายๆคือใกล้จะเสียชีวิตหรือจะตายแต่ไม่ยังไม่ยอมตายหรือว่าตายไม่ได้ใช้คำว่าตายไม่ได้นี่จะถูกกว่าเนาะร่างกายเนี่ยก็เหม็น ข้างในเนี่ยเหม็นแล้ว ใครๆหรือว่าญาติพี่น้องเข้ามาใกล้ก็จะรู้แล้วก็รับทราบได้ว่าอ๋อข้างในเนี่ยเริ่มเน่าแล้วแต่ยังไม่สิ้นใจ นะครับ ทำไมถึงสิ้นใจไม่ได้ ก็เพราะว่ามีวิบากกรรมอยู่นะมีวิบากกรรม กรรมของตนเองกรรมของตระกูลที่มาเหนี่ยวรั้งอยู่ให้ได้รับความทุกข์ทรมานนะ ก็มีหลายเคสที่ผมไปช่วยเหลือนะช่วยเหลือผู้ที่ใกล้เสียชีวิตนะแต่ก็ยังยัง ยังไปไม่ได้นะยังไปไม่ได้ เคสนี้ ก็เลย ให้เขาพร้อมกับลูกหลานสร้างกุศล ด้วยการสืบพระศาสนาโดยการก็จะ ไปเชิญ ต้นโพนะฮะต้นโพมาปลูก มาปลูกแล้วก็ ให้ให้อุ้ยเขาเนี่ยได้รดน้ำได้ได้รดน้ำพรวนดินแล้วก็ปลูกต้นโพก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมหาเป็นกุศลเป็นมหากุศล ในการจิตว่าสืบพระศาสนาในการสืบพระศาสนาสืบต่อไปนะเพราะอะไรเพราะว่าต้นโพนี้ มีความหมาย หรือมีเหตุการณ์หรือว่าเป็นนิมิตหมายที่สื่อถึงพระพุทธเจ้าเพราะว่าในพุทธประวัติครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ใต้ต้นโพนี้ พอเขา ได้ ปลูกต้นโพรดน้ำต้นโพพร้อมกับอัญเชิญพระแม่ธรณีไปเพื่ออุ้มชูเลี้ยงดูให้ ให้ชีวิตเขาได้เจริญขึ้นเนาะให้เจ้ากรรมนายเวร ได้เคลียร์ได้แก้ไขวิบากกรรมซึ่งกันและกัน อุ้ยก็ได้จากนะได้จากไปนะได้จากไป เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมาเหนี่ยวรั้งมาลัดมาอะไรต่างๆเมื่อเราเคลียร์วิบากกรรมซึ่งกันและกันเขาก็จะหลุดพ้น ก็จะเล่าเรื่องนี้ให้กับลูกศิษย์ฟังนะก็จะเป็นเพื่อให้ ระลึกถึงว่า ก่อนที่เราจะเสียชีวิตหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าหากว่า เราไม่มีสรณะไม่มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเพียงพอนะไม่มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเราก็ไม่สามารถที่จะ ไป สู่สุคติได้นะหมายความว่าจิตเราเนี่ย ยังภาวะพะวง ยังมืดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงแต่ถ้าหากว่ามีบุคคลหนึ่งผมยกตัวอย่างง่ายๆเราเดินทางไปที่กรุงเทพเรายังไม่เคยไปกรุงเทพไม่รู้จักกรุงเทพเลยพอเราไปเราก็จะงงว่าอ๋อเราจะไปที่ไหนแต่ถ้าหากว่ามี จี พี เอส นำพาเราไปหรือมีบุคคลที่รู้จักสถานที่ต่างๆที่เราจะไปนำพาเราไปเราก็จะไปถูกทิศถูกทางแต่ถ้าเราไปคนเดียวก็ไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเรามีประสบการณ์มีการเรียนรู้มีทักษะที่ว่าผ่านมาแล้วเราก็จะสามารถไปได้ฉันใดก็เช่นเดียวกับว่าผู้ที่จะละสังขารนี้ แล้วเขายังไม่มีสรณะไม่มีที่พึ่งที่ที่พึ่งเพียงพอ ก็จะเคว้งคว้างนะครับก่อนที่จะเสียชีวิตก็เคว้งคว้าง ฉะนั้นจึงถือเหตุการณ์นี้มาสั่งสอน ลูกศิษย์ว่าเออเราควรที่จะมีการขึ้นเรือ ของสรณะองค์ไหนองค์หนึ่ง หรือว่าขึ้นเรือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยกตัวอย่างเช่น ขึ้นเรือของเจ้าแม่กวนอิมพระแม่กวนอิม เมื่อเราจะสิ้นชีวิตหรือว่าเราเกิดจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเรามีความทุกข์มีอะไรต่างๆประสบปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราให้เราเกิดสติปัญญาเพื่อไปแก้ไขปัญหานะ ทุกคนก็ มาว่าเออจะขึ้นเรือลำไหน ก็บางคนก็ก็บอกว่าจะขึ้นเรือของเจ้าแม่กวนอิม ในเมื่อเราจะขึ้นเรือขององค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็จะต้องรู้ว่าองค์สิ่งองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะท่านมีข้อวัตรปฏิบัติอะไรเราต้องสร้างเหตุเพื่อให้เกิดสิทธิที่จะได้ขึ้นเรือของท่านนะถ้าเป็นเจ้าแม่กวนอิมก็คือชื่อปุยก็คือว่าเราต้องมีจิตที่เมตตากรุณาถ้าเรามีจิตที่เมตตากรุณาเราจึงมีสิทธิ์ที่จะขึ้นเรือของ เจ้าแม่กวนอิมเพื่อไปสู่สุคติหรือไปสู่จุดมุ่งหมาย ไปทางที่เราได้คาดหวังไว้นะคาดหวังไว้เพราะว่าเราสร้างเหตุดีผลย่อมได้รับดีแน่นอนสร้างเหตุเช่นใดย่อมได้รับผลตามเหตุเช่นนั้นๆนี่แหละบางคนก็ เจริญรอยตามพระแม่ธรณีพระแม่ธรณีเป็นพระแม่แห่งการอุ้มชูเราก็ต้องไปอุ้มชูเด็กอุ้มชูผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้อะไรต่างๆนะอันนี้ถ้าเราอุ้มชูเราก็สร้างเหตุดีในการจะขึ้นเรือของ พระแม่ธรณี อีกคนหนึ่งก็ว่าเออจะ ขึ้นเรือขององค์พ่อราหูองค์พ่อราหูก็คือผู้ขจัดเคราะห์ภัย ใครมีเคราะห์มีภัยได้รับอุบัติเหตุหรือว่าจะได้รับอุบัติเหตุอะไรต่างๆเราไปเกื้อหนุนเขาอะไรเขาเจริญรอยตามองค์พ่อราหูไปขจัดเคราะห์ภัยหรือไปแก้ทุกข์อะไรให้เขาเนาะอันนี้เพื่อสร้าง สร้างสิทธิ สร้างเหตุดีเพื่อที่จะ ขึ้นเรือขององค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น นี่แหละเมื่อปีใหม่อย่างนี้มาเราก็ มีมีธรรมะหรือมีข้อคิดนี้ ทุกคนก็ <coughs> ได้ เปล่งวาจานะเปล่งวาจา เปล่งวาจาแล้วก็ เขาเรียกว่าให้สัจจะสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ยกตัวอย่าง อย่างเช่นปีนี้ ผมอันนี้เป็นกรณีพิเศษอีกอีกข้อหนึ่งนะ ก็จะมีข้ออื่นอีกว่าอ้อจะขึ้นเรือขององค์พ่อพรหมนะก็ภายในหนึ่งเดือนก็จะชี้ทางชีวิตหนึ่งคนนะหนึ่งคนแล้วก็จะไปทำความสะอาดสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หรือว่า อีกคนหนึ่งนะอันนี้ก็จะขึ้นเรือพระแม่กวนอิมก็จะทำบุญให้ทานนะให้ทานแก่ผู้ยากไร้ให้กับคนขอทานอะไรเนี่ย เดือนหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งครั้งนะ ก็อีกคนหนึ่ง ก็จะขึ้นเรือของพระแม่กวนอิมโดยการไปทำบุญโรงพยาบาลนะทำบุญโรงพยาบาล นี่ก็จะขึ้นเรือของพ่อพ่อราหูก็จะทำบุญกับ ผู้ขอทานหรือผู้ยากไร้ นี่ต่างๆเนาะอีกคนหนึ่งก็จะไปกวาดลานขององค์พ่อราหู เพื่อให้คนมาไหว้พระอะไรต่างๆเกิดจิตศรัทธาในองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ บางคนก็ ขึ้นเรือของพระแม่ธรณีก็จะโดยการไปทำบุญให้ทานอย่างนี้เป็นต้นเนาะอันเนี้ยพอเสร็จเรียบร้อย อย่างนี้ผมจะอ่าน ต้นๆว่าเนาะลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพ่อปู่ฤาษีสมิงไพรด้วยจิตศรัทธาบัดนี้เราลูกหลานขอตั้งปณิธานสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นตั๋วขึ้นเรือขององค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะทำครบหนึ่งปีในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ก็ไล่ไปเลยคนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะทั้งหมดก็ ปีนี้มีสิบคนนะเป็นคณะที่ที่ที่มาเนี่ยนะครับ เนี่ยเราลูกหลานก็จะทำด้วยจิตหัวใจห้าต่างๆให้สัจจะสัญญาวันพุธที่สามเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนลงเวลาณสุดท้ายก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า ให้ทุกคนมีสารณะนะมีสารณะ มีที่ยึดเหนี่ยวมีที่พึ่ง เขาเรียกว่ามีบันไดในการก้าว ข้าม ทุกข์หรือข้ามปัญหาต่างๆนะ จากนั้นผมก็จะมีการแจกนะฮะ แจก บทที่จะให้ไป เวลาทำบุญสร้างกุศลต้องรู้จักในการตั้งฐานจิตนะตั้งฐานจิตให้ถูก ก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่นของ พระแม่กวนอิมนะเพราะอันนี้หลายคนเลยที่ว่าพระแม่กวนอิม ในการเอาตั้งปณิธานเจริญรอยตามพระแม่กวนอิมนะในการสร้างกุศลที่ให้สัจจะสัญญาไว้บางคนก็จะทำบุญกับขอทานหรือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสเพื่อแก้ทุกข์บำรุงสันติสุขทุกเดือนเป็นเวลาหนึ่งปีอันนี้ก็จะให้เขา เขียนชื่อแล้วก็ห่วยก็คือว่าเผานะว่าไปทำบุญเสร็จแล้วหนึ่งครั้งก็เผาเขาเรียกว่าห่วยละกันเราไม่เรียกว่าเผาห่วยก็คือว่าเปลี่ยนแปลงนะให้เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงที่ว่าอ๋อเราได้ให้สัจจะสัญญาสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ว่าอ๋อเราเราให้สัจจะสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราจะสร้างกุศลนะสร้างกุศลสร้างเหตุดีนะเราสร้างเหตุดีย่อมได้รับผลดีแน่นอนนะแน่นอน อันเนี้ยอันนี้ก็เผื่อไว้ ใครที่ว่าอ๋ออยากที่จะตั้งสัจจะอธิษฐานว่าตลอดปีเนี้ย ปีใหม่ปีหกเจ็ดเนี่ยว่าจะทำบุญสร้างกุศลอะไร ก็ดีกับตนเองนะดีกับตนเอง ปลดทุกข์ให้ท่านสุขนั้นถึงตัวปลดทุกข์ให้เขาสุขนั้นถึงเรานะสาธุสาธุ